หรือว่าคุยคำใหญ่เหรอเด้อ จะเบิดจะเบิดก่อน <laughs> ได้คุยว่ากินน้ำมูน้ำฟองคุยคำใหญ่ตาเหลี่ยมมันๆมันว่า สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้สาวเดือนได้ได้ความแซ่บแบบ หากินยากอีหลีได้อจ้ะพี่น้องเอ้ยแพงกับแพง <laughs> เมนูแซ่บเมนูนัวบ้านเฮา ก้อยไข่มดแดง พี่น้องก้อยไข่มดแดงจ้าได้กินแล้วเด้อได้รอบศตวรรษจักปีแล้ววุจ้า ใส่แม่เป้งพอพี่น้องมันจะสมอมลอมร้องมึงนะจ้าบ่เสือข่อย เท่าย้ายบอกมา เนี่ยเขาเจ้าตัวได้เพิ่นว่าเออลองเบิ่งลองเบิ่งแซ่บ ไหว มันบ่จ้ะ เบิดนี่ร้อยห้าสิบค่ะสามห่อห่อละห้าสิบบาทไข่มดแดงกับแม่เป้ง นี่ค่ะ เคยกินบ่จ้ะก้อยบักเขือคืน <laughs> เข้ากันพี่น้องเท่งไปรถ แต่น่าแซ่บๆมือ ห่อนเหี่ยแต่ มาเหมือนพี่น้องจ้าสาวเดือนมีกล่องข้าวพี่กล่องข้าวของข้าวอีแม่พี่น้อง <laughs> เขาทางไหนล่ะทางนี้เนาะ มาได้จ้ะเด้อ ขาไปและจ้ะ <laughs> พอกินข้าวแซ่บข้าวนัวพี่น้องโบกน้อยๆจ้าบาดคอระบาดใจเบื่อแล้ว อืม อืม อมไว้ก่อนอมไว้ก่อนทำใจอ้าว อืมกับ มาพี่น้อง ตรวจจัดตะเสาด้วยค่ะ ก้อยไข่มดแดง อืมมันแป้งยังไตงมๆอยู่ใส่ตู้เย็น ตู้เย็นย้ายบ่เห็นงานบ้าง อืม อืม อืมครับ ครับสวัสดีจ้ะ มาพี่น้อง ไปกินโดดยังก็แซ่บพี่น้องจ้ะ อืม คุยคำใหญ่ไปพี่น้องมันหลายมันได้น้อย <laughs> นี่เบิดไว้ พักกับ มันจะสวนเลยจ้ะ มาสวนเบิดเลยค่ะ แต่ตุ่มมาเลยติว ปกติริมรั้ว คุณเลิศ นี่ลูกโดดจ้ะ ครับ อืม ครับ คำจะบอก อืม อากาศแบบร้อนแต่เช้าเลย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ร้อน นอกจากคำใหญ่น้ำสาวเดือน อืม ได้กินแล้วพี่น้องข้าวแซ่บ อืม แต่กี่แง่น้ำบานก็ได้กินได้พี่น้อง เดี๋ยวนี้คือบ่มีบ่ สูญพันธุ์ไปไสเบิดบ่ หายาก มีแต่มดแดงคันทุกมื้อ แม่นบ่ยาย <laughs> มดแดงกินได้ก็บ่มีเพราะเฮากินลูกมันเด้ นั่นแม่ กินลูกกินไข่มันหลายอะสูญพันธุ์ไปเบิดแล้ว
รอฝนอยู่เด้อรอฝนมันสิมี
ก็เฮ็ดแต่ที่ต้นแต่พี่น้อง ไต่ไปซะ ไต่ไปทางต้นไม้ไป เพิ่นกินจังสิต้น ไปงมๆอยู่พี่น้อง <laughs> ปล่อยใส่ต้นบักอัน บักนาวยายก่อน กินไปจ้ะ มันเป็นอาหารของมนุษย์ เป็นหยังหลาย กินบ่แซ่บ <laughs> แซ่บซ้ำสิเว้า มาจ้ะ มันเป็นอาหารมนุษย์พี่น้องเอ้ย อืมคำยังไง อืมมันแซ่บครับมันแบบผักบ้านเฮา อืมกับหยังก็แซ่บ สมอำลำแล้วจ้ะใส่แม่เป่งจังหน่อย ก้อยผสมกันมันจะแซ่บเนาะ ก้อยแล้วไข่มดแดงมันจะมัน บ่มีความสม แค่แม่เป้ง กับ แซ่บที่สุดอาหารบ้านเฮาพี่น้องจ้ะ ได้กินแล้วพี่น้อง จักปีแล้วพระเจ้าบ่ได้กิน สามปีสี่ปีแล้ว ตั้งแต่กระป๋องมั้งที่เมืองนอก ไปกินครั้งล่าสุด สั่งกระป๋องเขาเจ้า อยู่เมืองนอก อืม อืม ยายเคย ไปคุยคำใหญ่พี่น้องมันสิเบิด ได้หน่อย มันบอกแม่ คุยคำใหญ่ไว้หน่อยหน่อย
ยอมกินเอา
หืม
ยอมกินเอา
หืม
ยอม
เบิ่งลมพัดพอดี
ยอมกินเอา
ยอมพี่น้องมันย้ายบ่ กินน้ำมูน้ำพวกคุยผู้ใดคุยคำใหญ่เครียดเด้น้องยาย หรือว่าคุยคำใหญ่เด้อ จะเบิดจะเบิดก่อน
ตามมา
ได้คุยว่ากินน้ำมูน้ำพวกคุยคำใหญ่ตาเหลี่ยมมันๆมันว่า เมนูต้องซื้อมากินผู้เดียวนะยาย
แม่น
<laughs> จังบ่สั่งกันเพิ่นว่า <laughs> สิว่าหมูนี่คือคำคุยคำใหญ่เพิ่นสิว่า มันสิเบิดก่อนกูเด้ คิดในใจเนาะยายเนาะ <laughs> คิดแฮงบ่ได้พี่น้อง
ผู้ลางคน
ก็เจ้าสิเครียดนะ
ผู้ลางคนเสี่ยงถ้วยพร้อม
<laughs> กลับไปหน่อย ชอบเดินยอมไปจะกินมาเที่ยงเลยพี่น้องเด้อ <laughs> เรื่องจะกินกับพ่ออิ่มเนี่ยพี่น้อง หลายมันสิอ้วน มันอยู่บ้านนั่นแต่นะกินแซ่บ มันจะค้นถ่วงว่าอ้วนอ้วนอยู่ หมดแล้ว
เอาถูกของของปลา ภาคอีสานเนี่ย
ซ้ำนี่ไปแล้วจ้ะ
มันทำไงบ่
อืม อืม อืมยอด กับก้อยบักเขือแซ่บ ตุ่มมาเลย ไปโหลดแซ่บเข้ากัน ปิดกล้องเขากันพี่น้อง มันสิบ่ยอมออก หาตลอดนะไม่อยากครับ อาข้างบ้าน <laughs> แล้วคนอยากน้ำ
มาแล้วก็อยากคือกัน
พี่น้องไทยบ้านก็เจ้าเบิ่งคลิปสาวเดือนจ้ะ เพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยถ่วงหาแต่น้ำมาอ้างหมู่ให้อยากน้ำไปแล้ว <laughs> เอาละพี่น้องจ้าสาวเดือนอิ่มแล้วจ้ะอันนี้สาวเดือนเอาไว้แต่กินมื้อเที่ยงค่ะพี่น้องแซ่บ สาวเดือนก้อยหลายเติบอยู่จ้ะสามห่อพุ่นเด้จ้ะห้าสิบบาทก็ได้หลายอยู่เด้พี่น้องก็มันหายากเนาะอืมก็สิได้อยู่ได้กินคันว่าซั่น <laughs> เอาละพี่น้องจ้ามาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยจ้ะเด้อสาวเดือนก็ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาสนับสนุนด้วยจ้ะเด้อพบกันคลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนเด้อสวัสดีจ้า